ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ เจริญพรท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อีสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้มีเรื่องมาเสวนาธรรมสั้นๆ ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ในทุกๆวันอาตมาจะออกรับบิณฑบาตจากคณะศรัทธาญาติโยม ทั้งที่เป็นญาติโยมเจ้าประจำคือใส่บาตรทุกๆวัน และญาติโยมที่เป็นขาจรก็คือขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มาจอดใส่บาตรบ้าง ทีนี้ในช่วงหนึ่งก็มีญาติโยมท่านหนึ่งที่มาคอยใส่บาตร จะบอกว่าไม่เป็นประจำก็ได้ หรือนานๆครั้ง ทีนี้เวลาใส่บาตรเสร็จปุ๊บพอวันถัดไปโยมก็จะถามว่าพระอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างอาหารที่โยมถวายเนี่ยอร่อยไหม อาตมาก็จะบอกว่า รสชาติดีคุณโยมอร่อยใช้ได้ เสร็จแล้วก็เดินต่อไป ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โยมคนนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดอีสาน ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ทุกวันเนี่ยจะมีโอกาสได้ใส่บาตรกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง และทีนี้พอโยมถามว่าพระอาจารย์อาหารอร่อยไหม ก็เหมือนจะบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยคือพูดน้อยเกินไป ทำไมไม่บอกว่าอร่อยจังอร่อยมาก มันบ่แซ่บติอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นภาษาอีสานนะคุณโยมนะ ทีนี้ก็เลยจะบอกว่าสิ่งที่ญาติโยมทำอยู่ก็คือการใส่บาตร ไม่ว่าจะใส่บาตรก็ตามทำบุญสังฆทานอะไรก็ตามที คือเมื่อเราทำแล้วเนี่ยให้เราปล่อยวาง ไม่ต้องไปนึกถึงว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย เอ๊ะมันดีหรือไม่พระท่านจะชอบหรือไม่ จริงๆไม่ใช่แต่เฉพาะอาหารบิณฑบาตหรือสังฆทาน แม้แต่สิ่งของที่เราให้บุคคลอื่นไปเนี่ยให้แล้วก็ต้องให้ไปเลย อย่าไปนึกเสียดาย เพราะการนึกเสียดายหรือมาคิดทีหลังว่าเอ๊ะท่านจะเอาไปใช้หรือไม่ จะเกิดประโยชน์หรือไม่เนี่ย มันจะทำให้เราจิตตก บุญกุศลเนี่ยอาจจะไม่เกิดก็ได้ อีกอย่างหนึ่งที่พระท่านพูดน้อยๆตอบน้อยๆก็เพราะว่าตามหลักของพระวินัยก็คือพระจะต้องสำรวม ระมัดระวังตัวเองไม่แสดงกิริยาอาการต่างๆ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจในส่วนของการเสวนาธรรมสั้นๆในวันนี้ เอาละการกล่าวเสวนาธรรมก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ขอเจริญในธรรม สวัสดี